สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง YouTube นะคะ รถไถมือสอง By น๊อต นะคะ วันนี้จะพาลูกค้านะคะมาอยู่ที่แทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ วันนี้เราจะพามาชมรถฟอร์ดนะคะ มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ จนถึงราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าหาเป็นรุ่นไหนอยู่ ลองคอมเมนต์สอบถามนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด ได้เลยนะคะ เราเจอกันนะคะ หรือว่าให้เราปักหมุดให้ได้ที่แทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ ตำบลบ้านเป็ดค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
Program activated.
สำหรับวันนี้นะคะเรามาชมรถเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ